ชีวิตกวนเล็กน้อยน่าสงสารไหมครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ชีวิตกวนเล็กกวนเล็กน้อยน่าสงสารไหมครับ วันนี้กลับบ้านไม่ได้ฝนตกครับ ไม่มีข้าวกินนะครับ กวนเล็กน้อยก็เลย ออยู่ที่โรงงานนี่แหละครับ แล้วก็เลยเข้าครัวในโรงงานทำเขาเรียกอะไรนะ หมูมะนาวกินครับ เพราะว่าฝนตกหนักมากครับขี้เกียจกลับบ้าน วันนี้ขี่จักรยานมาครับ ไม่ได้เอารถเครื่องหรือ ไม่ได้เอามอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์มานะครับ ปั่นจักรยานมาแล้วฝนมันตกหนัก ก็เลยขี้เกียจกลับนะครับ ก็คงจะนอนโรงงานนี่แหละครับ โรงงานมะขามนะครับ ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็มีมาม่าคู่ใจพร้อมโอวัลตินขนมยูโรนะครับ อ่าก็ก็อยู่ได้นะครับ คืนนี้อยู่ได้แล้วนะครับ ก็หมูมะนาวก็กินรองท้องนะครับ หมูมะนาวก็กินรองท้อง เข้าครัวทำนะครับ ของอาจจะไม่ครบ อุปกรณ์อาจจะไม่ครบนะครับ แต่ก็กินรองท้องไปก่อนนะครับ อ่าแต่ถ้าหิวจัดๆหิวมากๆ เดี๋ยวค่อยกลับไปบ้านนะครับ ค่อยกลับไปบ้าน อ่าก็วันนี้นะครับก็ดีใจนะครับ ดีใจเมืองทองปลดล็อกได้แล้วครับสามแต้มมาแล้วนะครับสามแต้มเต็มมาแล้วนะครับอ่าก็ชนะ ศูนย์สอง เอ้ยชนะ สองศูนย์ นะครับชนะ สองศูนย์ ชนะสุโขทัยนะครับ ถึงแม้ว่าจะยังวัดผลได้ไม่ดีพอนะครับ วัดผลได้ไม่ดีพอเนื่องจากว่าเจอกับทีมเล็กนะครับ เราได้หนึ่งลูกจากลูกโทษนะครับ ได้หนึ่งลูกจากลูกโทษ อีกหนึ่งลูกจากการทำประตูจริงนะครับ ก็ถามว่าประทับใจในฟอร์มไหมก็ไม่ประทับใจฟอร์มเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ยังดีที่ว่ามีสามแต้มกลับมานะครับ ถือว่าเริ่มเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ เริ่มมาจริงแล้วครับ เมืองทองเริ่มมาจริงแล้วอ่าก็คงจะสามแต้มยาวนะครับอ่าส่วนท่าเรือนะครับ ก็วันนี้ก็แพ้ไปนะครับ ก็ไม่เป็นไรก็สู้ๆกันต่อไปครับ เฮ้ยเฮ้ยท่าเรือเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเมืองทองเว้ย ครับก็ยังไงก็เชียร์ทั้งท่าเรือทั้งเมืองทองต่อไปนะครับ มั่นใจว่าเดี๋ยวจะกลับมาได้เล็กนี้ก็อาจจะอยู่สักที่สามที่สี่ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเล็กหน้าเอาจริงชนะรวดเลยนะครับอืมก็เป็นกำลังใจให้กับเมืองทองแล้วก็เป็นกำลังใจให้อดิศักดิ์ไกรสอนนะครับ ขอให้ยิงได้เรื่อยๆ ไม่เอาลูกโทษนะครับ ยิงในเกมเลยนะครับ ยิงในเกมเลย เอ่อกวนเล็กน้อยเป็นคนหนึ่งนะครับ สมัยเล่นฟุตบอลเนี่ย อ่าเล่นฟุตบอลเนี่ยถ้า ในเกมชนะแค่ หนึ่งศูนย์เราได้พอลูกโทษเนี่ยเป็นเกมที่กวนเล็กน้อยไม่ไม่ประทับใจเลยนะครับและกวนเล็กน้อยก็ไม่เคยยิงลูกโทษนะครับกวนเล็กน้อยไม่เคยยิงลูกโทษนะครับ ก็ คือฟุตบอลเนี่ยอยากให้ชนะกัน ด้วยการทำประตูจริงๆถ้าลูกโทษก็คือให้ฟาวล์จริงๆนะครับ ก่อนกวนเล็กน้อยเล่น กับทีมทีมหนึ่งนะครับเล่นกับทีมทีมหนึ่งไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกันนะครับกวนเล็กน้อยเล่นกองหน้าโค้ชพยายามจะบอกกับกวนเล็กน้อยว่า เข้าไปในแดน แดนกรอบเขตโทษ ถ้ามีจังหวะได้โดนสะกิดนิดสะกิดหน่อยพุ่งเลย เอาลูกโทษนะครับแต่กวนเล็กน้อยไม่เคยฟังโค้ชเลยไม่เคยทำนะครับ อ่าไม่เคยทำเป็นนักฟุตบอลที่ที่จอมรั้นคนหนึ่งนะครับคือมันไม่ภูมิใจและไม่ดีใจนะครับเหมือนเราโกงเขาอะแต่บางครั้ง เราอาจจะโดนสะกิดจริงเตะจริงแต่ มันก็ ประคองตัวไปได้กวนเล็กน้อยประคองตัวนะไม่เคยทิ้งตัว นะครับไม่เคยทิ้งตัวในขอบเขตโทษนะครับก็คือฝืนไปนะครับคือ เราต้องพยายามยิงด้วยตัวเราเองเราไม่ได้ยิงด้วยโชคเราไม่ได้ยิงด้วยกลยุทธ์ที่ว่าจะต้องเอาเปรียบคู่ต่อสู้นะครับ กวนเล็กน้อยเป็นเป็นนักฟุตบอลที่ที่ถือว่ามีสปิริตคนหนึ่งในสมัยที่ที่เตะบอลนะแบบแมตช์ไหนถ้าฟอร์มไม่ดีจริงๆเล่นไม่ดีจริงๆกวนเล็กน้อยเนี่ยหันมาหาโค้ชเลยบอกให้เปลี่ยน นะครับ ก็ ที่กวนเล็กน้อยไม่รุ่งก็นะครับที่ที่เป็นนักกีฬาหรือเป็นนักฟุตบอลแล้วไม่รุ่งก็คือเรื่องนี้แหละครับเรื่องมารยาทยอมรับนะครับว่าว่าเป็นคนที่ มารยาทเนี่ยจะมีปัญหากับโค้ชบ่อยนะครับไม่ว่าจะกับทีมไหนคือกวนเล็กน้อยเป็นคนรักความถูกต้องและชอบความยุติธรรมนะครับก็คือตัวเองฟอร์มไม่ดีก็ต้องเปลี่ยนตัวเองเล่นไม่ดีก็ต้องเปลี่ยนถ้าโค้ช ว่ากล่าวตักเตือนในทิศทางที่ไม่ดีกวนเล็กน้อยก็เถียงตลอดนะครับสมัยที่ที่เตะบอลช่วงหลังๆโค้ชก็เอือมละอานะครับโค้ชก็เอือมละอากับกวนเล็กน้อยก็ drop กวนกวนเล็กน้อยเป็นตัวสำรองบ้าง ไม่ไม่ให้ลงบ้างกวนเล็กน้อยก็ไม่ง้อนะครับกวนเล็กน้อยก็เลิกเล่นนะครับก็ไม่สนใจนะครับคือ มันไม่จำเป็นต้องง้อนะครับมันไม่จำเป็นต้องง้อ นะครับเพราะ เอ่อ ในเมื่อถ้ามันไม่ถูกต้องเราก็ต้อง ไม่ยอมนะครับ อ่า ก็กวนเล็กน้อยก็ก็เป็นคนหนึ่งอ่ะก็คือ ทำอะไรก็ชอบความใสสะอาดความถูกต้องนะครับ โอเคครับเพื่อนๆกวนเล็กน้อยขอตัวกินก่อนครับหิวแล้วครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ